กาโรยมทันตานะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสหัสสเนโตเทมินโตทิปะจักขุงวิโสดายิเมตันจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตังนะมะสอุอิมาจินะมะสอุอิมาจินะมะสุอิมาจิ สาธุรวยๆทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้ก็เป็นรวมๆนะครับเนาะ เพราะว่ากันอาจารย์เพราะให้อาจารย์เคาะอาจารย์อาจจะมือหักครับมื้อนี้นะครับเนาะอ่ะ อาจจะจี้มาเหมือนนะครับก็คนหลายๆตอนนี้ อ่ะ เอาเสี่ยวนะนี่เนาะเอารวยทุกคนเด้อนี่เด้อ แหมมาเนี่ย เป็นไหนมีฮอดบลูทูธเนี่ย เออยังรวยๆทุกคนนะครับเด้อเอาแม่มาคือพระพุทธเจ้าเลย ครับ อ่ะอยู่ข้างหน้าก็ได้เปรียบจังน้อยบัดเนี่ย อ่ะ สัมผัสเอารถนะครับเด้อ นะครับเนาะอ่ะ มาสิบแล้วเด้อครับเด้อ
โอ้ยอยากเข้าไปได้เนาะ
อ่ะยังใบอาจารย์เอาเลย
เขาไปเบิดครับ
ครับ
เรียนอยู่บ่ แม่น อย่าเข้ามา
อ่ะเดี๋ยวเขาไปเริ่มมีเขาแม่เห็นแล้ว ถึงเท่าไหร่มือนี่เอา เท่าไหร่100ว่าก้อนหนาน่ะเราถึงเทียละ20 บาทแบบนี้นี่แล้วว่างวดหนาแม่ต้องเอา100เด้อสนอง ได้เฮ็ดเลขหนึ่งแล้วบาทหนึ่งแน่นอน อ่ะเดี๋ยวเขาไปร่วมตัวกันข้างนอกนะครับเด้อค่อยๆลุกเด้ออยังแย่กันเด้อ ไปลูกยังถ่ายน้ำทางเด้อครับเด้อมันจะสิได้เริ่มมี
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขอทางก่อนด้วยครับ ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อย
ดูครับสาธุครับ อ่ะ
ที่อะไร
โอ้ดูไม่รู้นะครับเด้อ สาธุเด้อแม่เด้อ
อาจารย์พี่น้อง อ่ะกอดติดอาจารย์นะคะท่านผู้ชม
มาล้านกล่องสีฟ้าเลย สาธุนะครับเด้อสาธุครับ ครับ
คนหลายอีหลีพี่น้อง
สาธุนะครับเด้อสาธุนะครับเด้อ
คนหลายนะคะเนาะ
อ่ะยางก็เด้อข้างหน้านั่นเด้อครับ
ระวังเลยครับระวัง
ระวังกระถางถูกที่ลม
ก็ให้แล้วถือกล้องให้ แห้งนะครับเด้อ
ตามไปเลยครับตามไปเลยระวังนะครับขอทางเลยนะครับเดี๋ยวเพิ่งงานครับ
แล้ว นะครับเด้อ
อย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งงานนะครับ
นะคะบรรยากาศสดๆอาจารย์บอลสวัสดีค่ะ
ขอทางเลยครับขอทางเลยครับ
มาแล้วเหรอเนาะมา พี่อ๋อเก็บภาพเลยพี่อ๋อช่วยกัน
เดินเข้ามานะครับเดินเข้ามานะครับขอทางเลยครับ
ท่านผู้ชมนะคะโอ้บรรยากาศนะคะ อย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งแย่พี่น้องให้อาจารย์ไปก่อนนะคะเด้อ
ได้หลายๆคนรอเด้อ
ออกไปแม่แม่ออกแม่ออกไปก่อนจ้า
ครับเดี๋ยวเขาไปอยู่ข้างนอกอีกเทื่อนึงเนาะครับใจไทยทุกคนครับมือนี่ผมสัญญา ครับ
อยากจับมือนะคะท่านผู้ชม
ครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
คนไรล่ะ
ขอบคุณหลายๆอาจารย์
โอ้ยยังเลยเลยระวังจับไว้นะครับเด้อ แบะอย่าลืมดูเอากับติ๊กหน้าใหม่เด้อแบะ นี่น้ำขวดไหนเลย ดูครับโอ้สาธุครับแม่สาธุครับ
แม่
ลมแล้วลมแล้วลมแล้วครับลมแล้ว ลอตเตอรี่ไหนล่ะ
ทำบุญด้วยครับทำบุญ
โอ้สาธุครับนะครับ สาธุนะครับ นะ ระวังเหยียบกันนะครับเด้อมาขึ้นก่อนเลยย้ายแม่ สาธุครับสาธุครับ
จับอาจารย์ จะจับอาจารย์ดีใจหมดเนาะ จ้า
แม่บัตร
ขอหัวแล้วแม่หัวให้ อาจารย์ขออาจารย์ขอหัวให้นะ โอ้ยขอให้ขอแจน
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วแม่เราสิบ่ได้ไป
ไปข้างนอกข้างนอกครับ เด้อเด้อจะเข้า
เอาเลยครับคุณครับ
ไปออกไป โอ้ ไปก่อนจ้าไปไปค่ะ แย่ แย่แต่แม่แย่ไปยัง เจ้าเข้าไป โอ้ย ย่างนั่งหนาย่างนะคะ แย่เขาแย่
เอาแก้ผมเอาเลยนะครับผมเลย
ถ่ายรูปก็บ่เห็นหรอก
แม่ข่อยบัดนี้ อันไหนไม่ใหญ่ข่อยข่อยยังไง ไป
เป็นไอ
คนหลายครับ หลายครับ
ดาราก็บ่ปานนี้
ดาราก็บ่ปาน
เขาเป็นมีกัน
ดาราก็บ่ปาน ถ้าก็ดาราอีก
นอนไปนอนเบิ่ง
ดาราก็บ่ปานเนี่ยว่า
เดี๋ยวให้คนนั้นอยู่ข้างนอกอีกรอบนะครับนะ สาธุนะครับ โอ้ซอยไปเนี่ยพี่น้อง สาธุครับสาธุ เพื่อเสียครับเพื่อเสียไปก็ได้ เพื่อเสียยังไง ไปที่ไหนเนาะหามันเห็นอยู่
ไปอยู่แต่ว่าไม่ได้รู้ว่าเขาก็ไป
ขอบริกรรมเด้อ
หลังรถเนี่ยยังสบาย
อาจารย์อาจจะดูแลไม่รู้ถึงเรื่อง อันนี้เปล่าแล้วเราเริ่มแล้วบอกสำนักผม
ไปเลย
ไปนั่นแหละพี่น้องฮอดปากทาง ไปก็ไว้ก็เลี้ยวซ้ายเด้อพี่น้องเด้อ
ผมอยากมีจักร้อยมือเลยบัดนี้
ท่านผู้ชมนะคะไปก่อนนะคะ
ครับ ไม่รู้ครับเปิดเลย
ตอนนี้สัญญาณนะคะถ้าสัญญาณ ที่ก็เดิน ปีใหม่เราเห็นก็ว่ามันรับไปแล้ว
โลโลโล
เดี๋ยวคนเราไป
โลโล
ผู้ใดสนให้เบิ่งให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอะไรก็แซ่เด้อ ช่องเจ๊ตังคนภูไทเจ๊ตังพารวยนะคะเข้าไปตาม
ประกาศจากสำหรับอาจารย์นอตตี้นะครับ วันนี้มีโรงทานอยู่ลานจอดรถนะครับ เป็นโรงทานไอศกรีมนะครับผม
แม่นเสียง
ที่อยู่ที่ลานจอดรถนะครับ ท่านไหนที่อยากทานไอศกรีมนะครับผมไปที่ลานจอดรถได้เลยครับขอบคุณครับ
แม่น อาจารย์ไม่ได้มาแม่
เอาเฮ็ดจังไดคะนี่เอาบ่แกงลงเลย บ่แม่นคนล้อมน้ำมาจับไปเอาเลยออกบ่ได้
ใส่ละบัดนี้ เลขนะ
เจ้าพัดลมแม่
เลขกันคนกัน
นะจ๊ะคุณ50นี่
บอก
อาจารย์
บ่เอาได้ไปบ่มาเลยคือกัน
มื้อนี้ก็เลยนำมา
ยังกันมาส้มบารมีปูต้นถูกรางวัลอื่นก็ว่ากันไป
จ้าแม่นแม่นแม่นเฮาก็บ่ว่าดอก จ้า
ให้มา กายไปไหว้เพิ่นก็
ก็จนฮอดบ่หลงทางเด้
โอ้บอก
ใครอยู่
วันนี้คนหลายก็สุมือ แม่นจ้าปกติก็หลายอยู่แล้ว
ผู้สาวเบิ่ง เพจยายไล่ มาแล้ววันนี้มื้อนี้บ่ายเพิ่นสิ
จ้า
เพิ่นสิแห่สิดอกมาไปสิดอก ติดตามอยู่เด้อเพจติดตามอยู่
เจ๊ตังคนภูไทเจ๊ตังพารวยแนวทางโชคลาภนะคะ
จ้าแม่น นั่นแหละ
ใครอยากเป็นคนเข้าไปติดตาม
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะเจ๊ตังน่ะ
กดกดกด
นั่นแหละผู้เดียวนี่ล่ะ
เจ๊ตังพารวยสิสวัสดีค่ะ โอ้ตามติดตามอยู่นะคะ โอ้ยเจ้าไปเรียน ไม่ขับรถนักเรียนมาก่อน ขับรถนักเรียนมาก่อน
แต่น้อยเฮเลย
น้องเพชรค่ะ น้องเพชรเนาะ
รายการ
โอ้ยหิวข้าวหิวน้ำ
เนาะ
แต่อดทนนะคะ
มาหาก่อนนะว่าอยู่เจ๊จังนี้มา
จ้า
แม่น
อยู่บ้านเลิกจ้ะ บ้านหนองหางบ่แม่นคนน่ะ
ติดตามเพจเพิ่นน่ะนะ
เด้อพี่น้องคะ
อ่า
สวัสดีค่ะ เจอ FC พี่น้อง
พอ FC เขาแล้ว
เดี๋ยวขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ส่งมันมันสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง
มัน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 
แต่ว่าเจ๊ตัง